สวัสดีค่ะ นี่จากนิสสันกวงไถ่ค่ะ หลายๆท่านนะคะ น่าจะทราบข่าวตามเพจ Facebook และ YouTube ต่างๆนะคะ ว่าตอนนี้นะคะทางนิสสันมอเตอร์นะคะ มีการเปิดตัว Almera รุ่น Sportech ออกมาแล้วนะคะ ซึ่งจะเปิดตัวออกมาเป็น สอง รุ่นย่อยนะคะ จะเป็นรุ่น V Sportech และรุ่น วี แอล Sportech นะคะสำหรับรุ่น V Sportech เปิดตัวมาในราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น V Sport วี แอล Sportech นะคะ จะเปิดตัวมาในราคาที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้นะคะ จะราคาแตกต่างกับกับรุ่นปกติเนี่ยรุ่นละ สองหมื่น บาท เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างสำหรับรุ่น Sportech นะคะสำหรับด้านหน้านะคะ มีการตกแต่งลวดลายแบบห้าเหลี่ยมมานะคะ เป็นปัดเงาสีสีดำเงามานะคะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ส่วนในรูปแบบของกระจังหน้ากระจังหน้านะคะ จะตกแต่งด้วยสีเทาเข้มนะคะ ตรงนี้และมาดูที่ไฟตัดหมอกค่ะ ในส่วนของไฟตัดหมอกจะขยายพื้นที่สีดำมากขึ้นนะคะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นนะคะ และตกแต่งชายด้านล่างด้วยสีเงินค่ะ เรามาดูกันที่ล้อนะคะสำหรับล้อตัวนี้นะคะ ยังคงเป็นล้ออลลอยขนาด สิบห้า นิ้วอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่เปลี่ยนลายใหม่เป็นลายขนาดแบบ ห้า ก้านนะคะ ปัดเงาสี two-tone มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ แล้วเรามาดูกันที่กระจกด้านข้างนะคะ ด้านข้างเนี่ยยังคงเป็นกระจกไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี อยู่นะคะ ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินนะคะ เรามาดูกันที่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะตกแต่งด้วยสปอยเลอร์มาแล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้ซึ่งเป็นรุ่นปกติเนี่ยจะไม่มีสปอยเลอร์นะคะสำหรับรุ่น Sportech จะมีสปอยเลอร์เพิ่มมาให้เรียบร้อยแล้วจะเป็นสปอยเลอร์สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ และตกแต่งด้วย ตัวอักษร Sportech นะคะ ส่วนกันชนท้ายนะคะ จะมีพื้นที่สีดำให้มากขึ้นนะคะ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้นะคะ และมีชายด้านล่างกันชนท้ายนะคะ เป็นสีเงินเช่นเดียวกับด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านในนะคะ ด้านในมีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ เรามาดูกันที่ชิ้นส่วนแรกเลยนะคะ ที่ตกแต่งเพิ่มเติม นั่นก็คือตัว ที่ปรับกระจกนะคะ ตรงนี้จะมีการตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินขึ้นมานะคะ และพวงมาลัยนะคะ ตกแต่งด้วยวัสดุสีเทาเข้มขึ้นมานะคะ ในช่องแอร์นะคะ ตรงนี้จะตกแต่งด้วยสีเงาดำและวัสดุสีเทาเข้มเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของหัวเกียร์นะคะ มีการตกแต่งด้วยวัสดุสีเทาเข้มเช่นเดียวกันนะคะ พร้อมกับโลโก้ Sportech นะคะสำหรับในส่วนของเบาะนะคะ ยังคงจะเป็นเบาะผ้าเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้จะไม่เป็นแถบสีเทาแล้วนะคะ รุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้าสีดำและตกแต่งด้วยเย็บการถักเย็บด้ายสีเทาแทนนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลหน้านะคะ เดิมจะเป็นสีเทานะคะสำหรับรุ่น V และรุ่น วี แอล ตัวนี้นะคะ จะเปลี่ยนมาเป็นการหุ้มหนังและเดินด้ายด้วยสีเทานะคะ ในส่วนของ Almera Spotech นี้นะคะ ถึงจะมีการตกแต่งแบบเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ แต่ขนาดของตัวรถยังคงเท่าเดิมนะคะ แล้วก็สเปครถนะคะ จากเดิมรุ่น V และรุ่น วี แอล รุ่นสำหรับรุ่นปกติมีสเปคและระบบความปลอดภัยแบบไหน รุ่นนี้ก็ยังคงมีแบบเดิมนะคะ และสำหรับรุ่น Almera Spotech นะคะ ตอนนี้ที่มีผลิตออกมาจะมีสีขาว สีดำ สีแดง สีเทา และสีส้มเท่านั้นนะคะ จะไม่มีสีเงินออกมานะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับท่านไหนที่มีการรับชมรีวิวนี้จบไปเรียบร้อยแล้ว สนใจรถนิสสันป้ายแดงไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะคะ หรือรถรุ่นใดต่างๆของนิสสันนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หก สี่ สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ เป็นเบอร์ของนี้เองโดยตรงนะคะ สามารถ add ไลน์ได้เลย หรือจะติดต่อที่เพจ Facebook ชื่อเพจจำหน่ายรถนิสสันนะคะ หรือจะติดต่อกดไปที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างที่เราปักไว้ให้ ด้านล่างก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ